นำคณะก้าวหน้าส่วนกลางของเราทั้งสองสามท่านดังที่กล่าวมาแล้วนะครับเรายังคงมีตัวแทนผู้สมัครสมาชิกสภาจังหวัดจากอำเภอปากเกร็ดนะครับนี่ก็ถือว่าในมุมมองของท่านก็น่าจะเกี่ยวกับว่าการเมืองผูกขาดการเมืองท้องถิ่นที่มีอิทธิพลซึ่งคณะก้าวหน้าเชื่อว่าเรามีความเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เรามาฟังมุมมองของคุณศุภชัย นาคศรีจันทร์ครับในมุมมองของการเมืองผูกขาดการเมืองบ้านใหญ่ครับเชิญครับ
สวัสดี พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ นะครับนานเหลือเกินแล้วนะครับที่เรา ไม่ได้เลือกตั้งท้องถิ่นกันมานานนับสิบปี นะครับขณะนี้ก็ ห้าโมงเศษๆนะครับผมก็ มีเหตุนะครับที่จะมาแถลงไขให้ทุกคนทราบ นะครับขณะนี้ นะครับที่คณะก้าวหน้าได้ประกาศ จัดปราศัยชุมนุมใหญ่ นะครับ ผู้สมัครนายกอบจของอีกสองทีม จากที่ไม่เคยเดินพบปะกับพี่น้องประชาชนเลย นะครับตอนนี้ออกเดินกันอย่างอุตลุดแล้วครับท่าน ครับที่ผ่านมานะครับท่านจะเห็นนะครับก็ ไม่เคยมีการ เดินพบปะ นะครับเพื่อสอบถามปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เลย นะครับไม่ได้เอาประเด็นเรื่องของปัญหาในท้องถิ่น นะครับหรือ สภาพปัญหาที่เกิดจากท้องถิ่นที่เราควรนำไปแก้ไขปรับปรุง นะครับนำมาทำเป็นนโยบาย นะครับนำมาปรับปรุงแก้ไขในจังหวัดนนทบุรี ให้ได้ดีเท่าที่ควร ขณะที่คณะก้าวหน้าเปิดปราศรัยใหญ่นะครับณที่ตลาด พระปิ่นสามแห่งนี้ นะครับที่ผมเรียนไปแล้วนะครับผู้สมัครนายกอบจบางท่านจากที่ท่านไม่เคยเห็นหน้า นะครับก็เดินพบปะกับพี่น้องประชาชนจนไขข้อเสื่อมไปแล้ว นะครับ ขณะนี้ นะครับ